สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักรุ่นใหม่นะครับ มาใหม่เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ ครับ เป็น KOMATSU WA สามแปดศูนย์ รุ่น แปด นะครับ รุ่น แปด นี่ก็ถือว่าใหม่มากๆนะครับ นี่ครับ ดูบั้นท้ายนะครับ กล้องมองหลังครบนะครับ รุ่น แปด นี่ปีผลิตอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับ ครับ รีวิวจากเครื่องยนต์ด้านซ้ายก่อนนะครับ เครื่องยนต์ด้านซ้ายก็จะนี่ครับ มีเทอร์โบนะครับ นี่หกสูบเทอร์โบครับ สภาพเครื่องเลี่ยมกริบนะครับ ตัวนี้ต้องถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็มีสนิมบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามขอบๆก็ถือว่าโดยรวมถือว่าสวยจัดนะครับ อ่า ถือว่าสวยจัดเลย นี่ครับ KOMATSU WA สามแปดศูนย์ รุ่น แปด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นี่ครับ ไฟท้ายนะครับ รุ่นใหม่นะครับ กลมๆนะครับ ไฟท้าย ก็สวยอีกแบบนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์อีกฝั่งขวานะครับ สภาพเลี่ยมๆเลยนะครับ นี่ นี่ฝั่งหัวฉีดนะครับ เครื่องเลี่ยมมากนะครับ ตัวนี้ต้องให้คะแนนอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า เลี่ยมจัดนะครับ เอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ ครับ รถนำเข้ามือสองสภาพดีนะครับ จากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ เลี่ยมนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมๆหมดเลย ก็มากับยาง อ่า ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ เบอร์นี้ ครับ ยางเบอร์นี้ติดรถมานะครับ นี่ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนแน่นอนนะครับ มีหัวเก๋ง มีแอร์เรียบร้อยนะครับ ครับ ได้รุ่นใหม่มากๆครับ KOMATSU นะครับ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ รุ่น แปด นะครับ นี่ครับ ซีลกระบอกเดิมๆนะครับ แห้งๆกันเลยนะครับ ใช้กันได้ยาวๆนะครับ รุ่นนี้ นี่ ไฟหลังคา ไฟหน้าครบนะครับ เดิมๆเลยครับ นี่ครับ ดูมิติรถก็บุ้งกี่นะครับ ก็อยู่ประมาณที่ สาม คิวครึ่ง ถึง สี่ คิวนะครับ นี่ สเปคกำลังเหมาะครับ ครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ ภายในมีหัวเก๋งเรียบร้อย ใน ในหัวเก๋งมีแอร์นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ อ่า ทดลองแล้วนะครับ ตัวนี้ขับค่อนข้างนุ่มมากๆนะครับ รุ่น แปด ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เบาะเดิมๆฝ้าเดิมนะครับ นี่สวยมากครับ อ่า นี่ครับมีไมค์พูดได้นะครับ กล้องมองหลังครบนะครับ ระบบแอร์เย็นจอสีนะครับ สวยงามนะครับ เกียร์เดินหน้าสี่ถอยหลังสี่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ใหม่มากๆครับ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ รุ่นแปดนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นี่ครับ ก็มีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยนะครับ นี่เดี๋ยวดูหลังคานะครับ ก็โอเคนะครับ ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดหารถตักประมาณ สามคิวครึ่ง สี่คิวครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ รุ่นแปดนะครับ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ รุ่นแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยมากๆครับ รถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ